อัสสลามุอะลัยกุมจ้า พี่น้องจ้า นี่ก็คือชีวิตประจำวันจริงๆ ของแม่บ้านต่างแดนนะคะ ช่วงนี้บาห์เรนก็เริ่มหนาวแล้วจ้าพี่น้องจ้า อากาศก็จะเริ่มลดลงเรื่อยๆ นะคะ แม่นาก็เลยต้มซุปเนื้อเอาไว้ให้ลูกๆ ได้กินกันจ้า แม่นาจะต้มซุปแบบที่คนจีนต้มกินกันที่เมืองจีนจ้า ก็จะใส่หัวเทียมนะคะ ใส่ขิง ต้นหอมญี่ปุ่นต้นใหญ่จ้า แล้วก็มีเม็ดพุทราจีนนะคะ ตามด้วยเกากี้จ้า แล้วก็เม็ดเล็กๆ เขาจะเรียกว่าควาเจียวหรือว่าพริกเสฉวนจ้าพี่น้องจ้า แล้วก็ตามด้วยโป๊ยกั๊กนะคะ แม่นาก็จะใส่เท่านี้ตามที่แม่ย่าใส่เลยจ้า ที่เมืองจีนช่วงอากาศหนาวนะจ๊ะพี่น้องจ้า ทางภาคเหนือของจีนก็จะต้มซุปเนื้อแกะกันบ่อยเลยนะจ๊ะ ส่วนใหญ่แล้วก็จะเชือดแกะเป็นตัว แล้วก็มาเก็บไว้ในตู้เย็นกันเลยนะจ๊ะพี่น้องจ้า แล้วก็ต้มซุปแบบนี้นะคะ กินจะช่วยให้อุณหภูมิในร่างกายดีมากๆ เลยนะคะ ก็ต้มไปสัก 4-5-6 ชั่วโมงก็แล้วแต่ว่าเราต้องการว่าเนื้อนิ่มแบบไหนนะคะ พอต้มเนื้อได้ที่แล้วเราก็มาทำน้ำซุปแบบคนจีนกันแล้วจ้า ใส่น้ำมันลงในทะนะจ๊ะ แล้วก็สับหัวเทียม ใส่ขิง แล้วก็ต้นหอมใหญ่ ผัดลงให้หอมเลยจ้า ถ้าหากว่าใครมีต้นหอมญี่ปุ่นก็ใส่ลงไปด้วยนะจ๊ะพี่น้องจ๋า เสร็จแล้วก็ใส่มันฝรั่งลงไปผัดแล้วจ้าพี่น้องจ๋า หรือว่าใครจะใส่หัวไชเท้าก็ได้นะคะ เสร็จแล้วก็ตามด้วยเขือเทศจ้าพี่น้องจ๋า ผัดให้เข้ากันดีเลยนะคะ แล้วก็ใส่เนื้อที่เราสับเอาไว้ดีเรียบร้อยแล้ว ใส่ตามลงไปได้เลยจ้า เสร็จแล้วเราก็มาปรุงรสจ้าพี่น้องจ๋า แม่นาจะใส่น้ำพริกเผาที่ทำแบบคนจีนนะคะ ตามด้วยเกลือ แล้วก็มีซีอิ๊วขาว จะเป็นซอสฝาเขียว ซอสถั่วเหลืองก็ได้หมดเลยนะคะ คนจีนจะไม่ใส่น้ำตาลในผักกับข้าวแบบนี้นะจ๊ะพี่น้องจ๋า พี่น้องสามารถที่จะเติมกันเองได้เลยนะคะ หรือว่าใครจะใส่ผงปรุงรสไก่เพิ่มลงไปก็ได้เลยนะคะ แล้วก็ในน้ำซุปนะจ๊ะพี่น้องจ๋า แม่นาใส่เกลือไปอิดเดียวนะคะ แล้วก็ไม่ได้ใส่ผงปรุงรสไก่อะไรลงไปในน้ำซุปนะ เพราะว่าแม่นาจะต้องเก็บไว้ให้ตี๋น้อยกินน้ำซุปด้วยนะคะ แล้วก็แม่นาจะมาปรุงลงในทะแบบนี้ไว้ให้ผู้ใหญ่ได้กินกันนะคะ พี่น้องจ๋า เสร็จแล้วก็จะใส่น้ำส้มสายชูดำของคนจีนเข้าด้วยจ้าพี่น้องจ๋า จะทำให้น้ำซุปมีรสชาติที่แบบว่าอร่อยมากขึ้นนะคะ แล้วก็สุดท้ายก็จะตามด้วยพริกหยวกจ้าพี่น้องจ๋า จะเป็นสีเขียวแดงเหลืองได้หมดเลยนะคะ แล้วก็ถ้าใครมีเต้าหู้นะจ๊ะพี่น้องจ๋า เอามาหั่นเต๋าแล้วก็ใส่ลงไปก็จะทำให้น้ำซุปของเรากินอร่อยมากขึ้นด้วยจ้า พอเสร็จแล้วก็ตักใส่ถ้วยนะคะ แล้วก็ตกแต่งโรยด้วยต้นหอมผักชีก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวก็มีน้องคนจีนจะกลับมากินข้าวที่บ้าน แล้วก็มีลูกๆ ก็ได้กินพร้อมกันเลยจ้า นี่ตี๋น้อยก็นั่งเฝ้าแม่นาทำกับข้าวนะ เอ็นดูแรงจ้าพี่น้องจ้า ก็กินลูกสาลีนะคะ ชอบกินผลไม้มากๆ เลยจ้าคนนี้นะ แล้วเดี๋ยวแม่นางก็จะเอาซุปนะคะ มาให้ตี๋น้อยได้กินด้วยค่ะ ก็ชอบกินมากๆ เลยนะ แล้วก็ไม่ให้แม่นาป้อนด้วยจ้าพี่น้องจ้า จะตักกินเองนะคะ อันนี้ก็คือกลัวหกใส่เสื้อ ก้มหัวเหมือนติดถึงถ้วยเลยจ้าพี่น้องจ้า ชอบกินข้าวเองนะคะ ก็ขอบคุณพี่น้องทุกคนมากๆ เลยที่ติดตามคลิปนี้นะคะ อย่าลืมฝากกดแชร์ให้ด้วยจ้า แล้วมาพบกันใหม่หลาวนะคะ